โอเคครับผมเด็กๆวันนี้ก็ต้องขอสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้ครูจะมาให้ความรู้เพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับ Classroom English นะครับ ในเพจของคุณครูที่ชื่อว่านี่นะครับ คุณครูยานเดฟนะครับครูจะกดไลค์ด้วยนะ ก็เป็นคุณครูชาวอินเดียนะครับ เป็นเพจที่ ให้ความรู้เกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะครับ ก่อนอื่นก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืม Subscribe กดกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อไม่ให้พลาดรับชมคลิปใหม่ๆ แล้วก็คลิปต่างๆในช่องของครูแอปนะครับ โอเค วันนี้เราจะไปดู Classroom Sentences นะครับ for teacher and student นะครับสำหรับครูและก็นักเรียนอ่ะเราไปดูภาพแรกกันเลยครับ ภาพแรกเขาบอกว่า English Classroom Classroom English หรือว่า English Time นะครับช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้ทางภาษาอังกฤษนะครับ Good morning everybody ประโยคนี้แปลว่าอะไรเอ่ย ลองพูดสิครับ Good morning everybody แปลว่าสวัสดีตอนเช้านะครับทุกคนอ่าลองพูดตามครูซิ Good morning everybody แปลว่า สวัสดีตอนเช้าครับทุกคนนะครับ โอเค ไปดูประโยคต่อไปเลยนะครับ Sit down please พูดพร้อมกันสิ Sit down please เป็น แปลว่าอะไรครับ นั่งลงได้นะครับอ่าหรือว่าได้โปรดนั่งลงนั่นเอง ต่อไปไปดู be quiet please พูดพร้อมกันครับ be quiet please be quiet please เนี่ยแปลว่าได้โปรดเงียบ หรือว่ากรุณาเงียบๆหน่อยนะครับ ต่อไป listen to me ฟังฟังฉันหน่อย ได้โปรดฟังฉันนะครับ หรือฟังฉันด้วยนั่นเองนะครับ ต่อไป I'm sorry I'm late I'm sorry I'm late แปลว่าอะไรเอ่ย ประโยคนี้ ดูภาพสิ ขอโทษด้วยนะที่ฉันมาสายนะครับ อืม เราจะเห็นรูปคุณครูกำลังมองนาฬิกาเด็กๆกำลังวิ่งเข้าประตูมาเลยครับ อย่างเร่งรีบนะ ต่อไป may I come in may I come in นะครับ แปลว่า ขออนุญาตเข้าห้องนะครับ ลองพูดพร้อมกันสิครับ may may I come in นะครับ ขออนุญาตเข้าห้องหน่อยนะครับอืมต่อไป Can I clean the blackboard please พูดพร้อมกันสิครับ Can I clean the blackboard please? เห็นในภาพไหมเอ่ย สมมุติว่านักเรียนอยากจะลบกระดานนะครับ แล้วก็พูดกับครูชาวต่างชาติ นักเรียนก็พูดว่า Can I clean the blackboard please? ประโยคนี้ก็จะแปลว่า ฉันสามารถลบกระดานได้ไหม หรือว่าขออนุญาตลบกระดานได้ไหมครับ อ่า ต่อไป What page are we on? สมมุติว่านักเรียนไม่รู้ว่าหนังสือเนี่ยกำลังเรียนหน้าที่อะไรอยู่ หรือว่าฟังครูเขาไม่ทันนะครับ นักเรียนก็ถามครูเลยว่า What page on เอาใหม่นะครับ What page are we on? What page are we on? เราจะเปิดหน้าที่เท่าไหร่นะ เราจะเรียนหน้าที่เท่าไหร่กัน ต่อไป สมมุติว่านักเรียนได้ยินคุณครูเขาพูดว่า Open your book at page Open your book at page ten สมมุติว่าคุณครูเขาพูดว่า Open your books at page ten แปลว่า เปิดหนังสือของคุณเนี่ยไปที่หน้าอะไร หน้าที่สิบ หน้าที่สิบครูก็จะพูดว่า Open your books at page ten นะครับ อืม ต่อไป do the exercise do the exercise นักเรียนเห็นว่าคำว่า exercise แปลว่ากีฬาใช่ไหมนอกจากกีฬาเนี่ยจะแปลแบบฝึกหัดหรือว่าแบบฝึกหัดที่เราทำในหนังสือแบบฝึกหัดนะครับ หรือว่าใบงานอะไรต่างๆนะครับเลยบอกว่า do the exercise ให้นักเรียนทำใบงานนะ หรือว่าทำแบบทดสอบนะครับทำแบบฝึกหัดอะไรนั่นเองนะ ต่อไป Can I open the window please? Can I open the window please? สมมตินักเรียนร้อนมากเลยวันนี้ วันนี้ร้อนมาก คุณครูเขาไม่ได้เปิดประตูหน้าต่าง นักเรียนก็บอกว่า Can I open the window please? ฉันขออนุญาตเปิดหน้าต่างได้ไหม Window แปลว่าหน้าต่างนะครับ โอเค ต่อไป Can I sharpen my pencil please? Can I sharpen my pencil please? ฉันขอเหลาดินสอได้ไหม เออ sharpen แปลว่าเหลานะครับ sharp แปลว่าทำให้มันแหลมๆอ่ะ เหลาดินสอหน่อยได้ไหมนะครับ ต่อไป Can I go to the toilet please? Can I go to the toilet please? ฉันสามารถไปห้องน้ำได้ไหม ขออนุญาตไปห้องน้ำได้ไหมครับ ได้โปรดอะไรอย่างนี้นะครับ สมมติปวดฉี่ปวดอึมากเลยนักเรียนก็ขอครูชาวต่างชาติว่า Can I go to the toilet please? Can I go to the toilet please? ขออนุญาตไปห้องน้ำหน่อยได้ไหมครับ อะไรประมาณนี้นะ ต่อไป สมมติคุณครูเขาถามนักเรียนว่านักเรียนเรียนเรียนอยู่เนี่ยนักเรียนทำหน้ามึนงงเลย ว่าไม่เข้าใจบทเรียนนะครับ คุณครูก็จะถามว่า What's the matter? What's the matter? นักเรียนก็ตอบว่า คุณครูถามว่ามีปัญหาหรือเปล่า นักเรียนก็บอกว่า I don't understand นักเรียนก็บอกเลย ฉันไม่เข้าใจนะครับ คุณครูเขาจะพูดว่า What's the matter? What's the matter? นักเรียนก็ตอบ I don't หรือ I don't understand ฉันไม่เข้าใจนะครับ ต่อไปท่านครูนักเรียนเล่นๆกันอยู่นะครับครูเขาจะพูดว่า pay attention please. Pay attention please. ได้โปรดสนใจหน่อย กรุณาสนใจหน่อยนะ เออ ต่อไปไปดูครับ Can you help me please? Can you help me please? คุณช่วยฉันหน่อยได้ไหมล่ะ คุณช่วยฉันหน่อยได้ไหม คุณครูเนี่ยช่วยผมหน่อยได้ไหมครับ อะไร อะไรประมาณนี้นะ ประโยคนี้ Can you help me please? นะต่อไป How do you say this in English? How do you say this in English? ประโยคนี้นะครับ ประโยคนี้เนี่ยจะพูดอย่างไรในภาษาอังกฤษนะครับอย่างเช่น อย่างเช่นครูจะให้เรียนพูดว่า คุณอายุเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าถ้าเป็นภาษาไทยนะ เราก็จะถามว่า How do you say this in English? สมมติว่าไม่เข้าใจหรือว่าอยากจะรู้ว่าคำนี้แปลว่าอะไร หรือประโยคนี้แปลว่าอะไรจะพูดว่ายังไงนะครับ อ่า ก็ใช้ว่า How do you say this in English? นะครับ ต่อไป Can I go to the blackboard please? สมมตินั่งอยู่ที่โต๊ะเรียนก็จะยกมือเลย ถามคุณครูชาวต่างชาติว่า Can I go to the blackboard please? ฉันสามารถไปที่กระดานได้ไหมนะครับ ต่อไป Wait a moment please สมมตินักเรียนอยากจะตอบมากเลย มีหลายคนยกมือคุณครูเขาไม่รู้จะเรียกใคร คุณครูก็จะบอกว่า Wait a moment please นะครับ หรือว่าเวลาเล่นเกมอยู่เนี่ย นักเรียนได้เป็นหัวหน้าหรือผู้นำนะครับ สมมติเพื่อนยกมือกันเยอะๆมากมายนักเรียนก็พูดว่า Wait a moment please รอสักครู่ รอสักประเดี๋ยว รอให้คนอื่นก่อนอะไรประมาณนี้นะครับ ว่ารอ รอช้าๆ รอตามคิวนะ Wait a moment please นะครับ ต่อไป Step aside please. สมมติคุณครูเขาบังกระดานนะนักเรียนก็จะบอกว่า Step aside please ขยับไปหน่อยได้ไหมครับ อะไรประมาณนี้นะครับ Can step aside please ขยับหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวนี้ Who know the answer to this question? สมมติคุณครูเขาเขาขึ้นว่า Where is London?
ลอนดอนเนี่ยอยู่ที่ประเทศอะไรนะครับ อยู่ที่ไหน แล้วคุณครูเขาจะถามนักเรียนว่า Who knows the answer to this question? Who แปลว่าใครนะครับ รู้บ้างว่าประโยคนี้ว่าตอบว่าอย่างไรนะ คุณครูเขาก็จะถามว่า Who knows the answer to this question นะครับ ต่อไปนักเรียนลืมเอาอะไรบางอย่างมา ลืมเอาดินสอมานะครับ นักเรียนก็จะพูดว่า Can I borrow your pencil, please? มีเพื่อนชาวต่างชาติ นักเรียนไม่กล้าคุยนะครับ หรือว่าไม่กล้าบอก นักเรียนว่า Can I borrow your pencil, please? ฉันขอยืมดินสอหน่อยได้ไหม ต่อไปไปดูครับ What's the homework? What's the homework? การบ้านอะมีอะไรบ้าง หรือว่าการบ้านวิชาอะไรกำลังทำอะการบ้านมีวิชาอะไรบ้างนะครับ What the homework การบ้านเป็นยังไง วิชาอะไรอะไรอย่างนี้นะครับ เกี่ยวกับอะไรนะ Pack your thing away. Pack your things away. เก็บของนะครับ ลงกระเป๋านะ เก็บของที่อยู่บนเก้าอี้บนโต๊ะอะไรก็ว่าไปนะครับ ลงกระเป๋าไปเลย Pack your thing away นะครับ ต่อไป May I go out? สมมติจะกลับบ้านแล้ว อยากจะออกไป ออกไปข้างนอกนะครับ ถามคุณครูเลยว่า May I go out? หรือว่า May I go out, please ก็ได้นะครับ ได้ทั้งสองแบบนะครับ ต่อไป goodbye คุณครูบอก goodbye เชื้อชาวต่างชาติเขาจะทักทายนะ นักเรียนก็ bye, see you tomorrow. Bye, see you tomorrow นะครับ หรือว่า see you again ที่นักเรียนพูดก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า หมดแล้วสำหรับ English Classroom Sentences for Teachers and Students นะครับ ประโยคภาษาอังกฤษสำหรับครูแล้วก็นักเรียนนะครับ ของเพจอาจารย์ยานเดฟนะครับ จากประเทศอินเดียนะเลยลองลองไปดูกันได้นะครับ หรือว่าคุณครูลองไปไป search หาได้นะครับ คนนี้เลยนะ เพจนี้นะครับ ขอขอบคุณคุณครูชาวอินเดียคนนี้มากเลยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดถูกใจ กด Subscribe ครูแอปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ครูแอปขอลาไปก่อน สวัสดีครับ